อื้อหือดูท่า ทำไมมันลอยแก่วะ
ไม่รู้เหมือนกันกูกระโดดมาแล้วกูกดเลย
อื้อหือแม่ง ภาพนี้
เฮ้ยทำไมมันลอยวะ
เออ ไอหมีทำอะไรของมึงวะเนี่ย
เปิดได้ละ
ได้ไป
บูมแมลงเบด
เฮ้ยแม่งได้ไม้เบสบอลสีส้มเว้ย
เบอร์เซอร์เกอร์
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย เอาอืด
เฮ้ยแท็กโบเตอร์ดิกูจะไปเอาเนื้อเยื่อโบเตอร์
อยู่ไหนวะ โหไม่มีเลยว่ะไปไม่ขึ้นสีฟ้าเว้ย อุ้ยเฮ้ยตายเว้ย ชุบทีมีใบ Thank you ไอหมีจะตายด้วยเลย
นี่ hunter มันกากขนาดนี้เลยเหรอวะ
หมี อ่ะหิวให้ หิวให้กูด้วยหิวให้กูด้วย Thank you มันต้องหิวให้กันว่ะเพื่อนจะได้แบบเด้งไวๆ เป็นเป็ดขวดได้แมปสองพันกูมันมึงเป็นสิบเลยยังไม่เข้าเลย
จริง
เออ
ไปเร็วไปเร็วไปหาเนื้อเยื่อโบเตอร์กันเถอะ
หมีจะฟาร์มเปล่าวะ
เฮ้ย
อุ้ยล้มเหี้ย ตายเลยตายแน่
เฮ้ยฮิวให้กูหน่อย
อุ้ยล้มอีกแล้ว
เฮ้ยตายตาย
ไอ้หมีมาช่วยแล้ว
ฮอตฮอตฮอต เอาล้มอีกแล้วมาจากไหนวะ กำลังฮิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหมีแป๊บนึง เดี๋ยวฮิวให้หมีเดี๋ยวฮิวให้
รีบไปจากตรงนี้เถอะเร็วๆ
ฮิวกูก่อนดีไหม
หาที่ปลอดภัยก่อนค่อยฮิว
เออไป
ไม่งั้นแม่งมาเรื่อยๆอ่ะ
เอา
มานี่มา
มืดจอมืดจอมืด
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำเลยลงน้ำตรงนี้ลงน้ำเลย
โอ้โหตายบนน้ำเว้ย
ชิบหาย
กลางดงเลยอ่ะ
เออแก้กูขึ้นไปเดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บ
ลงมากลางดงเลย
โอ้โหเยี่ยมเฮ้ยมันล้อมกูเต็มเลย
เฮ้ยอย่าขึ้นมาเว้ยกูกดเกิดดีกว่าวะ กูไม่เสียเอพี
อ่าเยี่ยมมันกระโดดลงน้ำตายกันหมดเลย
มีใครว่างมาชุบไหม มาตายบ่อยแท้
พากันมาฟาร์มหรือพากันมาตายวะเนี่ย
อ้าวเหี้ยแกตายแล้ว
เออ
กูลงน้ำก่อนละ
เกิดไม่ไกลว่ะหมีเกิดข้างนี่เอง
มันโหดมากเลยว่ะ ไม่ธรรมดาจิมจิม
เฮ้ยทำไมมาเกิดตรงนี้วะ
โอ้
ลงทางนี้เว้ยหมีเออโดดลงเลยอ้าว โดดโหดจังวะ
อ้าวเฮ้ยตาย
เอ้าอยู่บ้าไม่แล้วแป๊บนึง
มันกิ้งไม่ได้วะมันสูงเกินก็กิ้งไม่ได้ใช่ไหม
เออ ไหนวะไหนวะ
ดำน้ำในนมหญ้านี่
เฮ้ย ไอ้ skill ปะแป้งอ่ะพอลงน้ำเสร็จหายว่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเว้ยหมีวิ่งเว้ย
ออกไหนพาตีมาหากูแล้วนั่น
ลงน้ำก่อนเลยแล้วกัน วิ่งวิ่งเหอะวิ่งเหอะ วิ่งเหอะวิ่งเหอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระโดดลงเออล่วง
ไอ้ไอ้อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนดาดฟ้า
ไอ้เราเลือกไม่ทันทันทีเหรอ
อือหือ ดับหมดเลยกู
ไม่ธรรมดาจริง
สามทีตายอ่ะ เลือดสองร้อย
เริ่มมันไม่ขึ้นทันทีเหรอวะเวลาฮิวอะ
หึ อะไรนะหมี
ทำไมฮิวแล้วเริ่มมันไม่ขึ้นวะ
มันขึ้นทีละนิดเว้ยเล่นแบบยากสุดไง
ๆมันเป็นแบบ regen อ่ะมันไม่ใช่แบบ healing อ่ะ
เฮ้ยไปขึ้นสีฟ้าบนแผนที่แล้วเว้ย
เออรีบๆไปจะเช้าแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ยนั่น
มันคือตัวอะไรวะ
Bloater ไง
อยู่ไหนวะ
ก็ได้อะไร
เฮ้ยใกล้ๆเองว่ะแก้ตรงนี้
ไปดิไปดิไปดิเร็ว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 
ปิดไฟด้วยนะปิดไฟด้วยนะ เอ้าเหี้ยเอ้ย เออเหี้ยดีแก้แม่งอันนี้ก่อน กลับ safe zone ด่วน
เก็บเก็บ เก็บเว้ยรีบเก็บเว้ยหมีเก็บยังวะ
เก็บแล้ว
โอเควิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้าไอ้แก้ไปอยู่ทำไมในนั้น
อ้าวแม่งล่วงว่ะ
คือไว้ทำอะไรเหรอ
แล้วอัพของ
ไปครับเอ็กคาลิเบอร์
ใช่แล้ว
เฮ้ยกูเห็นรถตำรวจว่ะแป๊บนะกูอยาก กูอยากเปิดรถตำรวจอะ
ไหนวะ
ไปละ แก่แล้วนะ
แกเลยเป้าให้ flare แม่งเหลือสี่อันแล้วเนี่ยกูต้องฟาร์ม airdrop แล้วเนี่ย
อืมเสร็จละ
เยี่ยม
อย่างรวดเร็ว
ได้ปืนว่ะ
ได้พาลาดิน
อลาดินเย็ดเป็ดไม่อยากได้ เอ้ามาผิดอันอีกเย็ดเป็ดนี่ไม่เหลืออยู่
มึงจะเอาปลาผิดแบบกูปะล่ะ
ไม่เอาระเบิดมือไม่เอา
ตอนกลางคืนนี้มันหฤหันจริงๆว่ะ
แม่งโคตรยาก